ดสอบการลู่เข้าของอนุกรมที่แต่ละพจน์เป็นจำนวนบวกนะคะ หมายความว่านะคะจะไม่มีพจน์ไหนนะคะที่เป็นลบนะคะ ก็จะเป็น a1 นะคะบวก a2 บวก a3 นะคะบวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เป็นบวกหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบที่ 2 การทดสอบโดยการเปรียบเทียบนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะใช้นะคะ comparison test นะคะ การทดสอบโดยการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ ทฤษฎีบทกล่าวไว้ว่า ให้อนุกรม an และอนุกรม bn นะคะ เป็นอนุกรมที่แต่ละพจน์เป็นจำนวนบวกนะคะ และอะไรนะคะ และ an มากกว่า 0 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ bn นะคะ an มากกว่า 0 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ bn นะคะ สำหรับนะคะทุก n ที่เท่ากับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ว่านะคะข้อที่ 1 ถ้าอนุกรม bn ลู่เข้าแล้วอนุกรม an จะลู่เข้าด้วย ข้อที่ 2 นะคะ ถ้าอนุกรม an ลู่ออกนะคะ แล้วอนุกรม bn จะลู่ออกด้วย นะคะ การทดสอบโดยการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ จะมีอนุกรม 2 อนุกรมที่เราจะต้องเปรียบเทียบกันนะคะ จะมีอนุกรม 2 อนุกรมที่เราจะต้องเปรียบเทียบกันนะคะ คือมีอนุกรม an นะคะกับอนุกรม bn โดยที่ พจน์ที่ n นะคะของอนุกรม an เนี่ยนะคะจะน้อยกว่าหรือจะเล็กกว่านะคะพจน์ที่ n ของอนุกรม bn นะคะ คือ an น้อยกว่าหรือเท่ากับ bn นะคะ an เนี่ยจะเล็กกว่านะคะ bn จะใหญ่กว่านะคะ ถ้าเราเขียนนะคะเป็นรูปนะคะ เราก็จะมีนะคะ สมมุติว่ามีวงกลม2วงนะคะ วงหนึ่งนะคะเป็น an นะคะ อีกวงหนึ่งนะคะเป็น bn นะคะ an นะคะจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ bn นะคะ ถ้าเราให้ an นะคะเป็นตัวเล็กนะ เอาง่ายๆนะคะเป็นเล็ก ถ้าเราสมมุติให้ an นะคะเป็นเล็กนะคะ แล้วก็นะคะเราให้ bn เป็นตัวใหญ่นะคะ ครูใช้ตัวย่อๆนะคะว่าใหญ่ นะคะ เราจะทดสอบหรือเราจะเปรียบเทียบนะคะ อนุกรม2อนุกรมนะคะ โดยที่เขาบอกว่านะคะ ถ้า อนุกรมนะคะ ถ้าอนุกรมนะคะ bn ลู่เข้านะคะ ครูไม่เขียนตรงนี้ดีกว่านะคะ ครูเขียนย่อตรงนี้เลยนะคะ ข้อที่1อ่ะ ครูเขียนเป็นเวอร์ชันย่อให้เราตรงนี้นะคะ ข้อที่1 ข้อที่1เขาบอกว่าถ้าอนุกรม bn นะคะลู่เข้าแล้วอนุกรม an จะลู่เข้าด้วยนะคะสังเกตนะครูบอกว่านะคะครูให้ bn เป็นตัวใหญ่ ครูให้ an เป็นตัวเล็กนะคะถ้าจากข้อ1เนี่ยนะคะจากข้อความตรงนี้นะคะ ที่ให้มาในรูปของ summation an summation bn ถ้าเราจะเขียนในรูปของข้อความสั้นๆนะคะ ในเมื่อครูให้ bn เนี่ยเป็นตัวใหญ่นะถ้าครูให้ bn นะครูให้ bn เป็นตัวใหญ่ แล้วก็ครูให้ an เป็นตัวเล็ก แสดงว่านะคะครูสามารถจะเขียนได้ว่านะคะถ้าใหญ่ ใหญ่อะไร ใหญ่ลู่เข้าแล้วเล็กลู่เข้าด้วยนะคะถ้าเขียนสรุปเป็นข้อความสั้นๆคือ ถ้าใหญ่เข้า แล้วอะไรคะ แล้วเล็กเข้าค่ะ ข้อที่1นะถ้าสรุปจำง่ายๆเป็นข้อความคือ ถ้าอนุกรมใหญ่ลู่เข้าแล้วจะบีบให้อนุกรมเล็กลู่เข้าด้วย จำกระชับเข้าไปอีกก็คือถ้าใหญ่เข้าแล้วเล็กเข้า นะคะถ้าใหญ่เข้าแล้วเล็กเข้านะคะเหมือนตัวใหญ่ตัวเนี้ยเขาสามารถจะบีบตัวเล็กได้นะคะให้มันลู่เข้าเหมือนเขานะคะอ่ะต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เขาบอกว่าถ้าอนุกรมนะคะ an ลู่ออกนะคะแล้วอนุกรม bn จะลู่ออกด้วยนะคะ ถ้าอนุกรม an ลู่ออกแล้วอนุกรม bn จะลู่ออกด้วยนะคะ เราให้นะคะหรือเราให้ an เป็นตัวเล็ก เราให้ bn เป็นตัวใหญ่นะคะแสดงว่าอะไรแสดงว่านะคะสำหรับข้อ2นะคะเราสามารถจะจำเป็นข้อความสั้นๆได้ว่า ถ้าอนุกรมเล็กลู่ออกแล้วอนุกรมใหญ่ก็จะลู่ออกด้วยนะคะหรือจะจำให้สั้นกระชับเข้าไปอีกก็คือ ถ้าเล็กออก แล้วใหญ่ออกค่ะ ถ้าเล็กออกแล้วใหญ่ออกนะคะเพราะฉะนั้นการทดสอบโดยการเปรียบเทียบนะคะเราจะมีกฎอยู่2ข้อกฎที่จำเป็นข้อความสั้นๆง่ายๆก็คือนะคะ ถ้าใหญ่เข้าแล้วเล็กเข้า ถ้าเล็กออกแล้วใหญ่ออกนะคะถ้าเล็กออกแล้วใหญ่ออกนะคะโดยที่ เราจะต้องมีอนุกรม2อนุกรมมาเปรียบเทียบกันนะคะเราให้อนุกรมหนึ่งเป็นตัวเล็กอนุกรมหนึ่งเป็นตัวใหญ่นะคะแล้วก็นะคะพอเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยจะต้องเข้านะคะเข้าข่ายข้อ1หรือเข้าข่ายข้อ2นะคะถ้าไม่เข้าข่ายข้อ1หรือเข้าข่ายข้อ2นะคะเราจะต้องนะคะหาอนุกรมมาเปรียบเทียบใหม่นะคะเราต้องหาอนุกรมมาเปรียบเทียบใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าในการทดสอบโดยการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ เราจะต้องเปรียบเทียบอนุกรม2อนุกรมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อนุกรม2อนุกรมที่ครูว่าเนี่ยนะคะ เราจะมี2อนุกรมนะคะ เราจะมี2อนุกรม มี2อนุกรมนะคะ โดยที่นะคะอนุกรมหนึ่งนะคะ จะเป็นอนุกรมโจทย์ อนุกรมหนึ่งจะเป็นอนุกรมโจทย์นะคะ อีกอนุกรมหนึ่งนะคะ เป็นอนุกรมที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ เห็นไหม เราต้องสร้างอนุกรมขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบกับอนุกรมที่โจทย์กำหนดนะคะ ซึ่งอนุกรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นอนุกรมเลขาคณิต หรือไม่ก็เป็นอนุกรม P ซึ่งทั้งสองอนุกรมนี้เรารู้อยู่แล้วว่าลู่เข้าหรือลู่ออกอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับการทดสอบโดยการเปรียบเทียบ เราจะมีอนุกรมนะคะอยู่2อนุกรมนะคะ อนุกรมหนึ่งนะคะเป็นอนุกรมโจทย์ค่ะ อนุกรมเป็นอนุกรมหนึ่งเป็นอนุกรมโจทย์นะคะ กับอีกอนุกรมหนึ่งนะคะ เป็นอนุกรมที่เราสร้างขึ้น ครูจะเขียนสั้นๆนะคะว่าอนุกรมสร้างค่ะ อนุกรมหนึ่งเป็นอนุกรมโจทย์นะคะ อีกอนุกรมหนึ่งเป็นอนุกรมสร้าง แล้วอนุกรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะสร้างจากนะคะ อนุกรม เลขาคณิต กับอนุกรม P ค่ะ อนุกรม P อนุกรมเลขาคณิตอย่าลืมนะคะว่าอะไร ถ้าค่าสัมบูรณ์ของ R น้อยกว่า 1 แล้วลู่อะไรคะ ลู่เข้า ถ้าค่าสัมบูรณ์ของ R มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แล้วลู่อะไร ลู่ออก ในขณะที่อนุกรม P คืออนุกรม 1 ส่วน n กำลัง p อนุกรม p เป็นยังไงนะคะ ถ้า p มากกว่า 1 แล้วลู่เข้า ถ้า p น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 แล้วลู่ออกนะคะ กรณีที่ p เท่ากับ 1 เราเรียกเขาว่าอนุกรมฮาร์โมนิกนะคะ ฮาร์โมนิกหรือฮาร์โมนิกนะคะ